สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ท่านเล่ามา Channel วันนี้เสนอเรื่อง สมบัติเมืองลับแล ขอคนละหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานด้วยนะครับ เรื่องราวของชายหนุ่มผู้หนึ่งที่มีนามว่าราม รามออกไปทำงานต่างถิ่นไกลบ้าน ทุกๆสิ้นปีเขามักจะกลับบ้านพร้อมเงินก้อนหนึ่งที่ได้จากการทำงานไปให้พ่อแม่เสมอ เป็นปกติในตอนเช้าที่เขาจะออกไปทำงาน วันหนึ่งในขณะที่กำลังเดินอยู่เขาก็เหลือบเห็นต้นไม้ต้นหนึ่งที่ออกดอกสวยสะพรั่งสีสดงดงามจนอดไม่ได้ที่จะแวะเข้าไปดูใกล้ๆหากแต่พอเข้ามาใกล้เท่าไรก็เหมือนมีแรงดึงดูดบางอย่าง กระทั่งรามทนไม่ไหวจึงยื่นมือออกไปและเด็ดดอกไม้มาจากต้น หากแต่อยู่ๆดอกไม้ที่เด็ดออกมากลับเปลี่ยนสีในฉับพลัน รามตกใจจึงทิ้งดอกไม้นั้นแล้วรีบวิ่งกลับไปทำงานในทันที วันต่อมารามก็เกิดอาการป่วยกระทันหันแข้งขาอ่อนแรงยิ่งนานวันเข้าก็ไปไหนไม่ได้ มีเพียงยอดเพื่อนร่วมงานที่คอยหาข้าวหาน้ำให้ก่อนออกไปทำงาน หากแต่ครั้งนี้เพื่อนของเขาต้องออกไปทำงานต่างถิ่นเป็นเวลาหลายวัน จึงได้แต่ปล่อยให้รามอยู่คนเดียว วันหนึ่งในขณะที่ฝนกำลังตกอย่างหนักรามเมื่อมองสายฝนที่กำลังไหลลงมาตามหลังคา ในใจได้แต่คิดว่าตัวเองจะไม่รอดแล้ว มันคงจะดีหากก่อนตายได้ออกไปสัมผัสสายฝนสักครั้ง เขาจึงฝืนใจคลานตัวเองออกมาจากใต้ถุนบ้าน แต่ก็เกิดเรื่องน่าแปลกใจขึ้นเมื่อร่างกายได้สัมผัสกับน้ำฝนรามรู้สึกว่าเขามีเรี่ยวแรงมากขึ้นขยับตัวได้มากกว่าเดิม หลังจากฝนหยุดลงอาการของรามก็ดีขึ้นเรื่อยๆหากแต่ไม่ได้หายขาดยังคงมีเจ็บอยู่บ้าง เวลาผ่านไปเพียงสามวันเท่านั้นยอดก็กลับมาเร็วกว่ากำหนดโดยบอกกับรามว่าอดเป็นห่วงไม่ได้จึงมาพารามกลับบ้านของตนเพื่ออาการจะดีขึ้นหากไม่ต้องอุดอู้อยู่แต่ที่เดิมอีกทั้งที่บ้านของยอดก็มีพ่ออยู่ท่านจะได้ช่วยดูแล เมื่อทั้งสองมาถึงบ้านของยอดพ่อของยอดก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี พ่อของยอดบอกกับรามว่าเขาจะพารามไปรักษาเพราะด้วยความรักและความเอ็นดูรามเหมือนลูกแท้ๆ หากแต่เมื่อหายดีแล้วเขาขอให้รามอยู่ที่นี่กับเขาและยอด รามชั่งใจอยู่ครู่ใหญ่ครั้นจะอยู่เขาก็ไม่มีปัญหาหากแต่เป็นห่วงพ่อกับแม่ ตั้งแต่ที่ป่วยมานี้รามยังไม่ได้ส่งข่าวหรือกลับไปหาเลย จึงคิดไว้ว่าจะอยู่ที่นี่กับยอดและพ่อของยอดแค่หนึ่งปีเท่านั้น เมื่อตกลงกันเช่นนั้นแล้วพ่อของยอดก็พารามไปรักษาจนกระทั่งหายดีเป็นปกติ รามที่ซาบซึ้งและสำนึกในบุญคุณของพ่อเพื่อนจึงตัดสินใจที่จะอยู่ต่ออีกเป็นเวลาหนึ่งปีเพื่อจะช่วยเหลืองานครอบครัวนี้ เวลาล่วงเลยผ่านไปเรื่อยๆจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปี ยิ่งใกล้เวลาครบกำหนดเท่าไรพ่อของยอดก็ยิ่งไม่อยากให้รามจากตัวเองไปไหน เพราะความรักความผูกพันยิ่งมีมากขึ้น ชายชราจึงคิดหาวิธีที่จะให้รามอยู่กับตนและยอดต่อ จึงพารามไปแนะนำให้รู้จักกับหญิงสาวผู้หนึ่ง เป็นไปตามที่คิดไว้ รามเกิดตกหลุมรักหญิงสาวคนนี้กระทั่งทั้งคู่ต่างชอบพอกันจึงตกลงปลงใจที่จะแต่งงานและอยู่ด้วยกันที่นี่ต่อ เป็นเรื่องดีที่รามมีครอบครัวที่สมบูรณ์มีภรรยาที่สวยและมีลูกที่น่ารักอีกหนึ่งคน รามใช้ชีวิตอยู่ที่นี่อย่างมีความสุขจนลืมไปว่าตัวเองตั้งใจจะอยู่ที่นี่เพียงไม่กี่ปีเท่านั้น ลืมแม้กระทั่งความคิดถึงที่ตนเคยคิดถึงพ่อกับแม่ จนเวลาผ่านไปเข้าสู่ปีที่เก้าที่รามไม่ได้ติดต่อที่บ้านเลย เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีพ่อแม่ที่ยังรอเขาอยู่ ด้านพ่อแม่ของรามที่รอลูก เป็นเวลาหลายปีแล้วที่รามไม่ได้ส่งข่าวคราวอะไรมาเลย จึงตัดสินใจที่จะจัดพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้รามเพราะคิดว่ารามน่าจะตายไปแล้ว ในวันที่ทางบ้านของรามจัดพิธีนั้นเป็นวันเดียวกับที่รามออกมาทำสวนคนเดียว ในขณะที่เขากำลังทำงานจิตใจก็รู้สึกกระวนกระวายรู้สึกคิดถึงบ้านคิดถึงพ่อแม่ที่ตนหลงลืมไปนานเกือบสิบปี อาจเป็นเหตุจากการจัดพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้รามที่พ่อแม่ของเขาจัดขึ้น ส่งผลให้ในท้ายที่สุดรามก็ทนไม่ไหวตัดสินใจที่จะเดินทางกลับบ้านโดยที่ไม่ได้บอกใครแม้กระทั่งลูกเมียยอดหรือพ่อของยอด และเนื่องจากระยะทางกลับบ้านของรามค่อนข้างไกล รามจึงนำเสบียงและน้ำที่ภรรยาเตรียมให้ตอนออกมาทำสวนกลับด้วยเพื่อไว้ใช้ดื่มกินระหว่างทางในระหว่างทางกลับบ้านนั้นรามก็เกิดความลังเลใจนี่เขากำลังทำอะไรอยู่จะทิ้งลูกทิ้งเมียไปแบบนี้จริงๆหรือ อย่างน้อยก็ควรพาครอบครัวกลับไปให้พ่อแม่ได้รู้จัก พ่อกับแม่คงจะดีใจที่ได้เห็นหลานที่น่ารัก เมื่อคิดได้แบบนั้นรามจึงเตรียมหันหลังกลับไปรับลูกเมีย แต่ก็ต้องตกใจเมื่อหันมาแล้วเจอผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่งยืนอยู่ต่อหน้าเขาแล้วพูดขึ้นว่า
พ่อหนุ่ม ข้าแนะนำว่า ครั้งนี้เอ็งควรเดินทางคนเดียว เมื่อถึงบ้านแล้ว ค่อยกลับมารับลูกรับเมียเอ็งนะ
จากนั้นหญิงชราก็เดินจากไปทันที รามยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง เขาควรจะเชื่อหญิงชราคนนี้จริงๆหรือ แล้วหญิงชราคนนี้รู้ได้อย่างไรว่าเขากำลังจะเดินทางไปไหน แต่เขาก็ไม่ได้คิดอะไรหากแต่คิดว่าถ้าจะกลับไปรับลูกเมียตอนนี้ก็บ่ายคล้อยแล้วเขาคงจะเสียเวลาเปล่าเขาจึงออกเดินทางต่อ เมื่อถึงบ้านแล้วค่อยจะกลับมารับลูกรับเมียตามที่หญิงชราแนะนำ เมื่อกลับมาถึงบ้านรามจึงตะโกนเรียกแม่ แม่ หากแต่หญิงชรามองเขาด้วยสีหน้างงๆ เป็นเวลาหลายปีที่แม่และลูกไม่ได้เจอกันเลย หากเธอจะจำลูกไม่ได้ก็คงไม่ใช่เรื่องแปลก ด้านผู้เป็นแม่และพ่อเมื่อจำลูกได้ก็ตกใจเป็นอย่างมากเพราะคิดว่ารามได้ตายจากเขาไปนานแล้ว รามจึงเล่าเรื่องราวทุกๆอย่างให้กับพ่อและแม่ฟัง รามบอกถึงสาเหตุที่ขาดการติดต่อไป ช่วงระหว่างนั้นเขาก็สบายดีไม่ได้ลำบากอะไรแถมยังมีครอบครัวแล้ว จากนั้นจึงกราบขอขมาบิดามารดาที่ละเลยไป ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ได้ยินเรื่องราวก็ไม่ได้ติดใจอะไรจึงบอกกับรามว่าให้กลับไปรับลูกเมียมาอยู่ด้วยกันที่นี่ วันต่อมารามจึงเดินทางอีกครั้ง หากแต่ครั้งนี้เขาก็ต้องแปลกใจที่พอมาถึงแล้วกลับพบแต่ความว่างเปล่า บ้านหลังใหญ่ที่เคยตั้งอยู่กลับกลายเป็นเพียงทุ่งนาโล่งๆเท่านั้น จากนั้นเขาจึงกลับไปดูที่พักของที่ทำงานที่เขาเคยพักกับยอดเพื่อจะเจอยอดที่นั่น และเมื่อไปถึงก็เจอยอดที่นั่นจริงๆ พอยอดเห็นรามก็ตกใจเป็นอย่างมาก ยอดไม่ได้เจอรามเพื่อนของเขามาเกือบสิบปีแล้วจู่ๆวันนี้เพื่อนของเขากลับมายืนอยู่ตรงหน้าเขา อ้าวเอ็งหายไปไหนมา ข้าตามหาเอ็งเกือบสิบปีแต่ก็ไม่พบ แล้วนี่เอ็งเดินได้แล้วหรือ เอ็งพูดอะไร ข้าหายไปไหนหรือ ข้าก็ไปอยู่กับเอ็งที่บ้านของเอ็ง แล้วพ่อเอ็งล่ะ ลูกเมียข้าด้วย หายไปไหนกันหมด รามถามกลับหากแต่ยอดก็ไม่เข้าใจว่าเพื่อนพูดอะไร เอ็งพูดอะไรนะ ข้าก็อยู่ทำงานของข้าที่นี่ตลอดนานๆถึงได้กลับบ้าน แล้วเจอพ่อข้าได้ยังไง พ่อของข้าตายไปนานแล้วนี่ รามช็อกทันทีที่ได้ยินแบบนั้น จะว่าไปก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นเยอะเขาจึงเล่าเรื่องราวให้ยอดฟังทั้งหมด และยอดก็พูดขึ้นว่า ข้าว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆ เอ็งลองกลับไปตามหาหญิงชราคนนั้นดู นางอาจจะมีคำตอบให้เอ็ง รามกับยอดจึงกลับไปที่ที่รามเคยเจอผู้หญิงคนนั้น และก็เป็นไปตามที่คาดหญิงชราที่ยืนอยู่ท่ามกลางทุ่งกว้างราวกับรู้ว่าเขาจะมาหา
เองคงอยากรู้ใช่ไหมล่ะ ว่าเกิดอะไรขึ้น
หญิงชราเอ่ย
บางสิ่งบางอย่าง มันอาจจะสวยงามก็จริง แต่ใช่ว่าเราจะไปแตะต้องมันได้
พูดจบหญิงชราคนนั้นก็หายไปต่อหน้าต่อตาทันที ฉับพลันเหตุการณ์วันนั้นวันก่อนที่เขาจะออกไปทำงานก็ไหลกลับมาฉายซ้ำ ตอนที่เขาเดินไปทำงานที่เขาเจอกับต้นไม้ต้นหนึ่งและเขาก็เด็ดดอกไม้จากต้นนั้นมาและมันก็เปลี่ยนสี เรื่องราวทุกอย่างที่เกิดขึ้นทำให้รามรู้แล้วว่า ยอดตัวปลอมคนนั้นพ่อของยอดลูกและเมียทุกคนต่างคือชาวเมืองลับแล เพราะเขาไปเด็ดดอกไม้นั้นมาจึงทำให้เขาหลุดเข้าไปสู่มิติเมืองลับแล แต่เพราะอานุภาพความรักของพ่อแม่ที่จัดพิธีทำบุญให้ รามจึงออกจากเมืองนั้นได้ แต่ถึงแม้รามจะรู้ความจริงว่าเขาอยู่ต่างภพกับลูกและเมียของเขา แต่เขาก็ยังอยากจะกลับไปหาลูกและเมียและรับออกมาอยู่ด้วยกันที่เมืองมนุษย์ แต่มันก็คงจะเป็นไปไม่ได้แล้วและคงจะเหลือไว้แค่ความทรงจำดีๆเพียงเท่านั้น จากนั้นรามจึงตัดสินใจเดินทางกลับบ้านเพื่อกลับไปอยู่กับพ่อแม่และจะไม่จากพ่อแม่ไปไหนอีก ยิ่งตอนนี้พวกท่านอายุมากแล้วเขาจะคอยดูแลพวกท่าน และในระหว่างเดินทางกลับนั้นเขาได้กระหายน้ำจึงได้หยิบกระบอกน้ำที่ติดย่ามเขามาตั้งแต่เดินทางออกจากเมืองลับแลออกมาเพื่อจะดื่มดับกระหาย แต่แล้วเขาก็ต้องแปลกใจอีกครั้ง เมื่อน้ำในกระบอกกลับกลายเป็นทองคำ เขาจึงรู้ในทันทีว่าภรรยาของเขารู้ล่วงหน้าแล้วว่าเขาจะต้องออกจากเมืองลับแลมาจึงมอบสิ่งของมีค่านี้เพื่อให้เขาได้ใช้เริ่มต้นชีวิตใหม่ในเมืองมนุษย์ และนั่นก็คือท่านเล่ามาเรื่อง สมบัติเมืองลับแล ขอคนละหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ท่านเล่ามาในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ